หัดเออโอ้ไหลไปแล้ว
บ่ต่ำก็รับสี่เมตร เจ้าคือไร
อู้เด้ มาแล้วมาแล้ว
คุณไปได้
บ่ได้ยังอยู่
อุ้ย โยลี
ปลาโคใหญ่ตัวหนึ่งเย็นตัวหนึ่ง สบายดีตอนแรกทุกคน มาพบกับ Larnoy saoputhai ตัวดำคือเก่า ตอนแรกนี้เฮาว่าสิไปหายอดก่อนแค้นทุกคนเลยหายอดก่อนแค้นแล้วแล้วก็ มาคิดเบ็ดนะ ไม้อันคิดเบ็ดเท่ากันทุกคนเลย ตัดแล้วเลยยังท่าสาวดาเพิ่นกำลังอันผู้เสื้อสายทุกคนเลยกำลังเฮ็ดสายมันซื่อ ตอนแรกนี้เฮาบ่ได้ไปนำกันกับบ่ไล่ทุกคนเลย บ่ไล่ เพิ่นไปเสื้อกระแลบ กับน้อง Larnoy ทุกคนเลย นี่เพิ่นกำลังสิไปทุกคนเลย ป้าทุกคนวันนี้ก็เฮาไป หายาก็แค้นก่อนทุกคนเอ้ยมาได้จังอันคิดเบ็ด เบาอัน ลิงกับบ่ไล่เพิ่นกลับไปเสื้อกระแลม ไปกับเซาแอคือเก่า มาดงพบเขาเขาชาวบ้านทุกคนเลย เขามาหาอยู่หากินนะ เขามาฮอดป่ายอด ก่อนแค้นแล้วทุกคน หาละโลแถวห้วยนี่แหละ เออเออ อย่าล้มอีละเตะกระดุด ยอดโกนแค้นกับโมเมนต์ฉันเยอะไปเลยไหมยอดน้อยๆ กดเลย นะทุกคน ยอดโกนแค้นเขากันน้อยๆนึงทุกคนเอ้ยไปจากป่ามันบนหากับมันบ่มีหลายหากับเลาะมือแล้วไปนี่มือหา บอดไม้ทุกคนเลย
โอ้ยป้ามาแถวนี้
อืมทุกคน มาหอดบอนที่พักกันเลยทุกคนเลยเดี๋ยวไปหาโต อันนี้ก็ต้มหน่อไม้ไว้กินแรงทุกคนเลย ท่านได้จืดแต่ว่า ว่าวันมาแต่หายาของแค้นจะคิดเบ็ดทุกคนเออบ่ได้คิดซ้ำเพราะว่าพาวจะไปหายาของแค้นอี ก็เลยเอามาซื้อเอาทุกคนเลยเอาขี้จะเดิน บ่ทนเพิ่นมันขุดเอาขี้จะเดินนะป้าท่าน เอามาซื้อเอาทุกคนเบ็ดสองสามด่างเบ็ดห้าด่างหกด่าง เอาสิซื้อแถวหิมนับนี่ทุกคน ซื้อลองเบิ่งว่าจะสิถือหรือบ่สิมานหรือบ่ เขาบ่ทอนซื้อ ซื้อเบ็ดอันแล้วจังไปหายาของแค้นอีทุกคนเอ้ย พี่ก็เสียบบ่อยู่นี่พี่ บ่มีบ่อนเสพซื้อมีแต่พะลานหินบ่ได้เสพทุกคนเอ้ยเพราะว่ามันบ่มีบ่อนเสพซื้อหาไว้แบบนี้มาฮอดบ่อนที่พักแล้วทุกคนเอ้ย
ไปหายามเบ็ด
เห็นชาวบ้านใหม่ได้ทุกคนสี่โมงเลยสี่โมงครึ่งห้าโมงแล้วแต่แดดยังกล้าเบิ่งบ่าวทอดกับสดาคิดเบ็ดก่อนทุกคนเลยลุ้นๆว่าสิมานบ่อ๋อหน้าป่าบนนะ
เอาเดินนะเฮ้ย เดินนะ
อ่าโทรบ่ทอดเฮ็ดแล้วทุกคนผู้ขี่เฮอขี่หอนไปแล้วหอนไม้ผู้บ่ไล่กับเบาลิงมาเลยทุกคนเลยมาคิดเบ็ดเลยลุ้นลุ้นลุ้นสิมานบ่
ไปปลาอะไรคะ
เออได้แล้วได้เฮ้ยขี่ได้แล้ว
บ้าผมทื่อเลย
ปากกับบ่ทื่อและเบ็ดบัดนี้บ่ทอนติ่งน้ำอยู่อ้าอ้าอยู่
ลงเลิกมันยากนะนี่เฮ้ย
เลิกกันเลย
สองคนแล้วบัดนี้นะ
เฮ้ยคนโดดทางไปแล้วแล้ว
ไปต่อ ลงลง ลงลง
หมดเวแล้วทุกคนนะไปฝากใส่อัน
ขี่ขี่หอนไปคิดเบ็ดป่าป่าเลยจังมาเนาะติ่งน้ำอยู่เบ้อเบ้ออยู่
สามคนก็ได้นะ
สาวเอกอะลองดูลองลองเบิ่งสาวเอก
ว้าวมาจมน้องเลย
โดนปุ๊บปุ๊บคือสองที่นี่นะปี ไหนน้อย
ป่าตัวใหญ่สิถือและบัดนี้
ไงเข้า
กาลงนะลงลง
นกกระดิ่งไล่เฮ้ยเข้าหมดมือ
เขายังกาอ้าวเฮ้ย
กาอ้าวเขากาลงมือนะ คุณโยกลงไปเลย
นี่งามเฮ้ย มาไหม
มานี่แขน
อย่าลกนะลิงเอ้ย
รถแตร
เลิกปะนี้
เอ้ยหักพิษอ่ะป
มาว่าอยู่ทางกลางข้างได้นะคะ
ปากกังอยู่อ่างฮะเฮาเอาเบ็ดลงไปมางับเลยเฮาหยอเพิ่นบ่ติบ่ติ
โอ้น้ำนี่เลิกแต่ทุกคนนะเบิ่งทางลุมมันเอาขั้นเบ็ดบ่ทอนเอาขั้นเบ็ดดังเบิ่งจีนี่แต่จนชุดขั้นเบ็ดกับบุคุ้งเลิกแห้ง
การแพ้การป่า
ทุกคนปากกามันบ่ทันกินเบ็ดนะซึ่งจะโลอยู่มันบ่กินเบ็ดทุกคนเอ้ยจับปลากั้งทุกคนปลากั้ง
เอาไปเลยไหม
เด้อ
เฮ้ย
ไปเลย
อ๋อเบ็ดนะเฮ้ยศีรษะนี่
จ้าจ้าจ้า
มันถึงแบ๊บบอก
จ้าปลากั้งทุกคนเลย
เฮ้ยตัวสามบ้างนะเฮ้ย
มันบอกมาแล้วอย่างนี้
เฮ้ยน้ำตัวนั้นไหนมัน บ่อยังปีน
ได้ได้ทุกคนเบิ่งดูใหญ่บ่
กระโพกระโพไปทาง
กำโหเป็นห่างกำห่างเป็นโห
นี่ สะ
กระตั้ง
บ่ทอนเพิ่น ไปหาเลาะเบิ่งทางทุกคนเอ้ยสิการป่ามื้อแลง พูนทุกคนบ่ทอนอยู่เทิงทุกคนเอ้ย ไผ่ เพ้อไผ่หอนไปหาสำรวจอยู่เทิงพูน
ปีดินพี่น้อยเลย
สาวเอเพิ่นกะลงนะได้ทุกคนเอ้ย
เลิกเลยป้อ หมอตั้มก็รับสี่เมตร เลิกที่ไร
โอ้โห
แล้วเบสทำชื่อแล้ว
อะไรเห็นแล้วทุกคน
สัมภาษณ์แล้วเลยเบสทำชื่อแล้ว
อ้าวไม่ถึงรอยปิดอยู่
อย่าลงนะลิงเอ้ยน้ำเลิกนะ
เลิกไปนะ เลิกไปเลยเลิกไปเติมมีทำเอิมไปเลิกไปนะ
<laughs>
เออไปเด้อยอดไปเด้อ
เขาเอาขี้หินแถวนี้นะมาซื้อนะ
เอานั่นเลยจะให้ตอนลิ้นเนี่ย อามีเอาไป โอ้พี่เฮ้ยเฮ้ย เอาไหม
เขาขอที่แน่ฟรีอ่ะ
ไป
เท่าแล้วไหม
ก็อายุเราสาวเท่านะ
ไปทุกคนไปโอแขนมันนี่กับปอทอนแน่ทุกคนเลยเสาเอปอทอน พูดไปก่อนแล้ว ทุกคน หามือ กินแรงทุกคนเลย นอนพี่ได้ มื้อนี้นะ นอนคืนหนึ่ง ตื่นมื้ออื่นมากเพื่อจังได้มือ ปลาทุกคนบนป่าหายากแขน
มาได้ปะไง
พกเออได้อยู่
ต้องล้มเลย
กินน้ำก็ทุกคนเลย มาแต่หายากแคนฮ้อนๆ ไปต่อกับปตากินกันขิวดิ น้ำใสคัก ตัวไหลเขาไม่จะไทยถ้าค่อยไป
น้ำมากินได้เนาะ
เอาน้ำ
คือเดียว
ทอนเอ้ยเอาน้ำมากินนะทอน
อืมก็เออไม่ได้ยินได้ เฮ้ย น้อยเจ้า ก็ได้ยินบ่
เธอเอิญมันน้ำแต่ใช่บ่
ตามเจอแล้ว
อืมยอดง่ายอย่างดีทุกคนเลย
แล้วแต่นางเลย
มาทอนมันนามาทอนมันนา
มาทอดมันหน้านำเพื่อใส่มันหน้ากินได้
คิดแล้วมากองนะ
กินแล้ว ใครให้กินได้มาทอดเลย
อ๋อ
มาทอดมันหน้าเอาน้ำเพื่อใส่มันหน้ากินได้
โอ๊ยจักมาเฮ้อแล้วมันยังกันนานอยู่
มันน้อยๆเนี่ยมันกินมี
กินก้อนแล้วจะว่ากัน เมื่อแรกพาเด็กยางหาตั้ง
อย่าเบ็ดก่อนทุกคนเอ้ยถือแล้วบ่ถึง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  อู้มันตอดมันทันได้ถือ ถือบ่ถือเบิ่งก่อนทุกคนเอ้ย ถึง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 พี่นี่นะ อู้ตอดทุกคนเอ้ย บ่ถือ ไปเบิ่งได้ต่อไป เออบ่ถือได้ บ่ถือซ้ำยามเบ็ดกันทุกคนเลยเมื่อหานึ่งเข้าวันนี้ก็
งานฝนโตไปแล้วคืนมันนะ มันไงที่เราสร้างกลางกลางเว้นมานั้น
อืม
ฝนตกอีกเรียบร้อยเลยกันนี้
หมดจังมาแต่บ่ได้นึ่งข้าวอุ่นข้าวเย็นทุกคนเลยบ่ได้มาข้าวข้าวเย็นหลาย บ่มีฮอดฝากึด
ที่เราล้างถ้วยก็ได้เอาเอานะ
ต้นทางป้าสงวนไปฮอดชิเลอร์แล้ว
ไปให้คือบ้านเลย เบิ้ลขึ้นแล้วแล้วเบิ้ลไปยิ้มโหเด้
เขาบ่เฮาไปเบิ่งขึ้นเบิ่งมาแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดขึ้นแล้วเฮ็ดถึงได้แล้ว
เออคันปืนไอ้แท้
ขึ้นไปเขามันจับที่เจ้าแล้วแบบนี้นะ
เออขึ้นไปไปสู้ขึ้นไปก็
บ้านเฮาบ้านเฮาเห็นกันเลย บ้านตัวนี้เราเห็นคือบ้านบ้านตัวภาษาทางนี้ เจออย่างนี้เออมาจักจักหน้าเพิ่ม
มาเฮ้ยมามาเอ็ดแข่งเดี๋ยวคนสิตั้งไป
ยิงปากว่าทุกคนเลยปากกับตัวเดียวนึงเด้อ
เด็กเก้าสิบละปืน
น่าทุกคน ยอดอันก่อนแคนเฮาไปหากระสุเอก็ได้เท่านี้นะทุกคนเลย
นักเก็ตค่อยมันสองขีดเลยพี่เอ้ย
มันบ่มีหลาย
พอบ่ นั่นน่ะได้มาบ่น้อย
โอ้เลย ข้าวก็สุกเลย
มะนาวเออมะนาวเสือบก้อยใช่ไหมนะ
ในโซเอที่สวยทุกคนเลย
เออก้อยเนาะเพื่อ
เสือลาบ อันนี้เอ๊ะ
เดี๋ยวจะเอาไปใช้ติ๊บ
ฮะ
น้ำซุปใส่เกลือเป็นโนเธอเลย
ปรุงไม่เป็นปรุงเป็นนะ
เกิดเป็นโน่มาแตะประแดะเรียบร้อย
เดี๋ยวโมนะนะ
โมชิเดอ
โอ้แล้วเพชรเป็นนั้นนะ
กินน้อยเนาะ
น้อยเดี๋ยวจำจีน
เออไปเอาน้ำ
ค่ำแล้วทุกคนเอ้ยหกโมงเจ็ดโมงละ หกโมงครึ่ง เบ้า บาโดก็ยังบ่ทันมาทุกคนเอ้ยบาโดหับไปซื้อกลับ
เอาถ่ายอยู่ใช่ไหม ถ่ายแล้วได้
พอท่อนก็ เฮ็ด
เนาะ
สิก้อยซีนทุกคนเอ้ยก้อยซีนโง่บาโดมาแต่
ถ่ายเอามาแล้ว
ก็ให้ก็ตอนให้เก่งกันว่ากินข้าวกิน
บ้าน
เออ
น้ำได้จากไป พัดเปิดลายน้ำไปแล้ว
อืม ผัดเขินโอ้ไหลไปแล้ว อย่าเลาะแล้ว ไม่ถงไม่บล็อก โทษหอมก้อนทุกคนเลย เรื่องหุงเลยแบบนี้นะสเอโคโคโค
ความ
น้ำซุปอืมหมดหมด
กันเลย คนโคตรคุ้มเลยเนี่ย
แซ่บเลย ท่านได้ซื้อเครื่องหอมก็แซ่บเลยเนาะซื้อเครื่องหอมแห้งแซ่บเลย นะทุกคนเอ่ยเสียงวูบอยู่ป่าผู้เสียงเด้อเป็นตาย้านอะไร
นกอะไร นกผักเถิดด้วย
หลับเนื้อ
ผักโบ้เลย อาหารแซ่บแบบนี้
ป้าบโดมาแต่บ้านคนเลย
หมูป่า ขาดอาหารดีหมูป่า
เจอเขาโคแล้วเลยทุกคนเอ่ยบัดนี้
นี่จะแซ่บเลยไปบัดนี้ไปกิน
พร้อมกินแล้วบัดนี้
โอ้ยยกเลย
ยามา
อืมทุกคนเอ่ยของกินเฮากะซำนี้แหละอยู่ป่าอยู่ดง
ยังเคยบ้างเคยอ่านไหม
ได้ดีอยู่ซำนี้การได้
ฟังเฮ้ยนะ
ซีนมาแต่บ้านแล้วเนาะ
อาหารดีนะ
กว่าอยู่เฮิน
กินอยู่ กินอยู่นี่
มาทุกคนกินข้าวอยู่ป่านำกันอีคือเก่า มืดทุกคนเอ่ยบ่เห็นนะมัน โทษค่ะ
มันบ่แจ่ม
น้อยไปก่อนเฮ้ย มันเห็นไปก่อนโอ้บ่
มืดเลย
เอาให้มืด
แทงมืดเออพอดีพอดี
แบบโดยยังโดยยังคือนะ มันจะท้องขึ้น
ต้มหอยปะทะ
กินข้าวแล้วไปก้านป่าทุกคนเลย
ต้มบ่ ต้มมา
จะสีมันหรือบ่มันแล้วไปลุ้นน้ำกัน
เอ้ยไป ทางไม้บิน มากเลยไปครับไป
ตอนนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลย
ห้าปี
เฮาสิไปก้านป่าทุกคนเลยไปไปลุ้นน้ำกันว่าสิมานบ่ ไปครับไปคู่คนทุกคนเลยไปทีมงานคู่คน ไปการเบิ่งอยู่บอดอัน อืมคิดเบสมือเวทนี่ได้ทุกคนเลยการอยู่ไผ่นะนะ มีว่าอยู่อ่างพะนะ ไล่เห็ดเอี้ยนทุกคนเอ้ยบ่นั่นนั่นนั่น
เห็นไร
ขาดแล้วนะ
ข้าจะยกแล้วงบมันไหมโอ้ยพี่นะ
อู้อู้เด้ มาแล้วมาแล้ว
คุณไปได้
บ่ได้ยังอยู่
อุ้ย โยลี
อ่ะฮะนี่เพื่อนเพื่อนได้นำถือเบ็ดบ่
ได้
บ่ไล่
หาฟันเนาะ
บ่ได้ฟัน
เลิกเอาถุงยาง
เบาทอดเว้าอ่ะป่าทื่อเบสทุกคน
คนมา
โอ้โห
สิเด้อ
เอาสาซักมันแห้ง
ฟันมาท่านะปลาถือ
อุ้ย
ซัก
เบ็ด
เอามาไปได้
ก็จะไปจะเฮาเนาะ
เอ้ยค่อยมาแล้วเด้อมา
ซักก็
ยกเอา
แล้ว
จะไปจะ
อยู่
ยกเอา
ใหญ่อะลี
อยู่บ่บอกกับบ่
ดูแม่เบ็ดคือ
ซักมันแห้ง
ทอดเด้
บ่ไรมันปะกั้งทุกคน
มาตะขอนะ
มันปะคอปะคอกั้ง
เจ้าปิดหอมเรียบร้อย
หญ้านี่นะตักแตนกินแล้วเนาะหญ้าโปงนี่นะ
หน้าเขาได้ปรับให้
เป็นแต่มาถึง
อืมยังเด้
บ้านเพิ่นก็
คือคุณป่ากอะไรบ่
เออ รูปไปหาโอ้ยมันลายบ้อนอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็ได้กินอยู่แล้ว เรากินเนาะ
เฮาย้ายบ่อนการเลยทุกคนเอ้ยย้ายห้วยเลย ไปการห้วยบ่อนใหม่บัดนี้กะ กับบ่ทอนยางก่อนเลยทุกคนเอ้ยกับเอง บนป่าทุกคนเอ้ย น้ำห้วยเลิก
พอสมัยนะเนาะนุ่งเหี่ยวเนี่ยเนาะ
อืมโอ้หลายลีเนาะ
ดูฮะ
อืม นั่นทุกคน นมไหม
มืดแล้วมาหาเนาะ
อืม
มืดแล้วเท่านั้น คน
บ่ได้ไต่โคมทุกคนเอ้ยโคมบ่คู่กัน เฮือน้องไต่ Larnoyไต่ไฟสายโทรศัพท์เอา ที่พักอะไรทุกคนเอ้ย หาโละการหุยนี่แหละ หน่อไม้มาเวทนี่ส้มบ่หมด มื้ออื่นก็ส้มเอา อยากบังดูเบ็ดนะ
พุ่งให้
เพราะยัดทางตะโกนพุ่น
ร้อนเลยอ่ะ
โดน
โอ้แล้วเธอบอกนี่รังไม่ร้อนเลย
ดังดิค่ะ ลุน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 
ร้อนเหรอ
บ่ได้รอดยังอยู่หน่อยนึง
เดี๋ยวร้อนร้อน
ปลากลางอ่างทุกคนนี่อ่างนี้กะ
ตัวตื้นๆนี่ ใช่มั้ยเอาสีลองเฮ้ย
มีตัวหนึ่ง
เด้อเออ
เลิกเด้อยู่คลิปอยู่
แค่เสียบุหลังแล้วขนาดตื้นๆ
เสาแอลลูก
น้อยอยู่เนี่ย
ปลากลางน้อยอยู่อ่าง <laughs>
โอ้ยข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้โอ้
เรียบร้อย
อุ้ย
เอ้า
รอด โหดเลยรอดแล้วเก็ต
เอาไป
เรียบร้อย
เอาไปเลยไปเลยไปเลย เอาเลย
อย่าอย่าได้อย่าฟัดได้
เออไปเลย เลยไปไป
จับเอา ไปได้
โอ้ ตาตะแง่นะลิงเอาตัวนั้น
น่าอยู่อ่างนะ
ตั้งไฟฟ้า
ปลาปลาปลากลางน้อย
เออแพ้แล้วใช่ไม่เติมนอนบนป้าบนดงเนาะ
จับเอา ไปเลย น้อยทุกคน
ตัวเองฟ้าขึ้นไปได้งมมันก็ เอาแล้วแล้ว
อืม
นี่ตัว
นี่
ก้างน้อย
นี่นี่ทุกคนกับปูไข่บ่ไรได้อะ
เห็นสองตัวได้ตัวหนึ่ง
ไปเชื่อสิตัวนึง
ก้างน้อย
เอา
เออสงบนี่ เอามาละเฮ้ยพาด้วยนะ
เชื่อเฮ้ย อู้ปลากั้งทุกคน
สันมันทุบมันเฮ้ยสันมันทุบมั้ย
ก้างเรียบร้อย
อืม
ได้เลย
<laughs> เชื่อ
ไปหาปลาก้างแถวท้องทุกคนเลย
มันจะได้ทุกคนเอ้ยมันปลากั้งน้อย
นะพี่
เจอเฮ้ยปลาเขานะ
หันมาเจ้าเฮานะพี่เจ้าเฮามันหันนะพี่
ปลา นี่ทุกคน ได้หลายตัวด้วยนะเว้ยนะ
อืม
มันอาจจะไม่เห่าได้ได้ตัวนี้มั้ง
โอ้ขอใหญ่
โอ้ไม่โหนี่ต้มส้มมื้อเช้าเนาะ ต้มส้มแล้วก็ปลาเอ็นพร้อมนี่หลายตัวอยู่
เอา
อ่าครับทุกคน
หอยหอย
ได้ปลาโคใหญ่ตัวหนึ่งเย็นตัวหนึ่ง หวย ได้ ถือว่าได้ได้อยู่ทุกคนเลย หมานได้อยู่ได้ได้ปลาโคใหญ่ ไปทุกคน วันนี้ก็มาหาเอาน้ำใน เฮาใส่กะมาแต่อาบน้ำทุกคนเอ่ยใส่กะอาบน้ำแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อ
ไปหมด
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
เว้ย
บาย